ไอ้หนุ่มตังเกร่อนเร่หาปลาล่องลอยนาวาเห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน
นะครับที่ท่านเห็นครับคือกระชังเลี้ยงปลากระพงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบนะครับให้กับร้านอาหารในเขตอำเภอบางสะพานนะครับไม่ว่าจะเป็นชายหาดบ้านกูดหรือชายทะเลบางสะพานนะครับ ก็จะได้แหล่งปลากระพงพันธุ์ดีเนื้อดีรสชาติอร่อยนะครับจากลำคลองแม่ลำพงแห่งนี้ นะครับ อายุก็หลายสิบปีนะครับป่าโกงกางนี้อายุหลายสิบปีนะครับ ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ซึ่งชาวบ้านจะอนุรักษ์ไว้เพราะว่ามันคือเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของบางสะพานนะครับ
เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 สืบเนื่องจากเมื่อวานเวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมอำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งนี้มีนายเลิศยศแย้มพาย นายอำเภอบางสะพาน เป็นประธานในที่ประชุมเรื่องการยกระดับประกาศพื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในคลองแม่รำพึง พร้อมทั้งนายประมวล พงษ์ถาวรเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายเอกฤทธิ์ดวงมาลา หัวหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม นายถาวรโรจนรัตน์ ประมงอำเภอบางสะพาน พร้อมด้วยเลขาประมงจังหวัด อีกทั้งเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า และเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ เจ้าหน้าที่หัวหน้าอุทยานอ่าวสยามแห่งชาติ การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอขอบพระคุณท่านเลิศยศแย้มพาย นายอำเภอบางสะพานที่เป็นเจ้าภาพให้มีการประชุมขึ้นในวันนี้
ให้กลุ่มเป็นผู้ยื่นในภาพรวมหรือเกษตรกรเป็นรายเป็นผู้ยื่น ข้อที่หนึ่งนะให้กลุ่มที่มีตั้งอยู่แล้วเป็นผู้ยื่นหรือเกษตรกรเป็นรายเป็นผู้ยื่น แล้วข้อสอง ถ้า คณะกรรมการประมงประจำจังหวัด จะออกประกาศลงไว้ก่อน ว่าสามารถกำหนดเป็นเขตเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมได้แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าก็จะขออนุญาต ตามกฎหมายกับหน่วยงานที่ดูแลรักษาพื้นที่ ก็จะเฉพาะพื้นที่ด้วยก็คือต้องเป็น
ทั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณข้าราชการทุกหน่วยงานที่เสียสละเวลาให้คำแนะนำตลอดจนข้อชี้แนะถึงขั้นตอนต่างๆที่ถูกต้องในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังคลองแม่รำพึงให้ถูกต้องตามกฎหมาย อันจะเป็นผลทำให้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในคลองแม่รำพึงคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านบางสะพานที่สืบต่อกันตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน และสุดท้ายที่ลืมเสียไม่ได้นั่นก็คือท่านสสประมวลพงษ์ถาวราเดชนะครับ ที่ช่วยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆทำให้การประชุมในวันนี้ประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายและทิศทางที่ชัดเจน ในการประกอบอาชีพ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในลำคลองแม่ลำพึง ทำให้มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ ถูกต้องตามกฎหมายตลอดไปครับ
ถ้าเป็นอุทยานอย่างเงี้ย
แต่คราวนี้เราทำหน้าที่เราให้เสร็จ
อืม
วันนี้คือเราทำหน้าที่เราให้เสร็จนะเพราะเราทำงานได้หมดแล้ว
อืม
เราชั่วโมง
แต่วิธีการนี้เราจะขออนุญาตตรงไหนเดินยังไงท่านผอ
เข้าใจพี่
คลองแม่ลำพึงเนี่ย อืม แล้วทสจต้องเดินไปที่
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาหมวดน้อย ผู้แทนภาคประชาชน วันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณ หน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะนายอำเภอบางสะพานผู้เป็นเจ้าภาพในการจัดให้มีการประชุมในวันนี้ ขอบคุณหลายๆ ส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นกรมประมงกรมป่าไม้ นะครับ เจ้าท่าและอีกหลายๆ ส่วนราชการที่สละเวลามาประชุมชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจให้กับ ชาวบ้านชาวประมง แห่งลุ่มน้ำคลองแม่ลำพึงที่ประกอบอาชีพเลี้ยงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด นะครับ นอกจากนั้น นะครับที่สำคัญ ต้องกราบขอบพระคุณท่านสสประมวลพงษ์ถาวรเดช ที่ ช่วยประสานงานกับส่วนราชการต่างๆทำให้การประชุมในวันนี้ ดำเนินการไปด้วยดี บรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่วางไว้ จะทำให้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มีอนาคตเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน กราบขอบคุณมากครับ